นั่น
โอ้ควงสองบาทหนึ่ง
มาบ้านเอง
เห็นได้บาทนี่เห็นโตมันละควงใช่บ่
เออไหลเป็นหมู่เป็นหมู่
อ๋อ กลางคืนที่เจ้าบ่ได้ย่ามบ่
ยามยามเลย
เออ แม่นเห็นปลาละควงใส่คักคัก
ปวด
ปอ แตกคักแท้
ที่บอกปลาได้
ปอเป็นแผ่นเลย
เขามันออกมันชนไหล
ปอ
แค่เราเผาตื่นพ้น
อุ้ย
ไม่ได้ปลา
โอ้กองในฮีที่มัด
ปีนเบิด
ปอ ต้องเป็นแห่มีผ้าแม่นบ่
โจดไหมไปเอาหินออกนะนี่
ลูกแฮบุ ลูกแฮบุเจ็บ
บ่น่าเฮาควงนี่ต้องเอาแห่เป็นผ้าจังได๋แม่นบ่
เออแห่บุยเผามีคนอยู่เลย ออกเบิด
โป้บุกะเป็นแผ่นเลย โอ้อันมันมีหินมันก็เลยอัน ซ้ำนี่ก็โอเคแล้ว
กับกินแกมเหล้านี่ได้อุกแล้วเนาะอะไร
เอ๊ะ
เราขายอะไรเนี่ยอุกอยู่แล้ว
ค่อยใช้หมูค่อยควงยืมก็ได้บ่ <laughs> จักบาทนึง
เออค่อยๆเอาพอก่อนนะ
เอ้ยแต่เจ้าเอาก่อนหั้นนะ แล้วบัดค่อยๆจะมาควงให้หมู่ค่อยควงค่อยควงบ่เป็น โอ้ พวก บรรยากาศกองขัวน้ำแห้งนะ คักขนาดเลย มาเบิ่งเราควงแห่ โอ้คำเราควงแห่แตกคักดอก มันก็ได้แหละ
บ่ได้ปลาพวกตัวคน
มันข้างอันงุนหินนะมันอยากได้ไปเลยมัน
อยู่ในนก
โอ้ไหลไปพูดละ
ดูไปได้
ผู้ตัวป่าเป็นแผ่นอยู่ผู้แนมเห็นเลย
เน่าเลย
ป้าเป็นแผ่นคักเลย ผู้ขาวเปลือบเปลือบเปลือบอยู่
จริงๆแล้วมันเพื่อนหลาย
โอ้บ่ได้แล้วสไปน้ำหมูมาแล้วส
ปลา
ดีเน่
ผู้ป้าแห้งคักล้อมนี่ฮะ ของแท้แหละอันนี้นะ บ่พอได้ฮอดโลละ
พอที่เอาละเอาหลายเน่าเลยมา
แฮ่
จังหวะนี้
ปิ้งตอนเที่ยงนี่บ่ พอแล้วสะ ไปน้ำหมูมาควงก่อนสะ
โอ้ยืมแห่เขาได้หนิ
ตั้งพิลึกเนาะ
ยืมแห่เขามา
แห่จักซอกอันนี้นะเจ็ดบ่
บ่ละ สี่ซอกปลายห้าซอก
อืม
ยืมแห่เขา
ลาวนี่บ่
โอ้โหแต่บ้าน
ถ้าเจ้าเอามาแต่พูดเดี๋ยวนี้เราอยู่เฉย
บัดโคคุณเลย
เออแต่ว่าตอนนี้เฮาให้หมู่เฮามาควงเดี๋ยวนี้หานะความหมาย <laughs> ให้เจ้าควงก่อน
เอารถมา
เฮ็ด
น้ำไหลมันมีแล้ว
ไอ้น้องทหารเฮา โอ้
มันพูดอะไรมาหาที่โทรหาบ่คือแล้วเว้าเดียว มันบ่เปิดออนใช่ไหม
มันบ่มีสัญญาณเลยนะในกองขวน บ่ได้บ่ เออบ่ได้ปานเดยบ่คือทางลุ่มนะ มันลิ้นน้ำก็บ่จัก
น้ำไหลแห้ง
อ๋อ กำลังพากันปิดเอา
คือมันบนน้ำปู
แล้วขาวเลย
ผู้ดีจี้ผู้ดีจ้าม
มาแม่ถูกต่อ
เอ้ยสิว่าละ
มันเป็นหินชะลกชะเล็กได้บ่
ทางมันลิ้นน้ำแห้งสิมีหลาย เอาอีกบาทหนึ่ง
ใช้บอดจะเอาว่าหลาย
วิว
ไป
น้ำตก สามสีแก้มมันสามารถกันเลย น้ำธรรมชาติ